ถ่ายแล้วเหรอครับ
ครับ
ตอนนี้อยู่ช่วงเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ เป็นช่วงขึ้นเขาต่อเนื่อง สี่ กิโลเมตร แล้วข้างหน้าพอดีมีรถทัวร์อยู่หน้าสุด ก็จะช้า ก็เดี๋ยวมาแชร์วิธีการขับขับรถช่วงขึ้นเขาอย่างเงี้ยครับ ที่เราต้องขึ้นขึ้นเขาโดยที่ทำความเร็วไม่ได้ ถ้าใน Titan Pajero นะครับ คันที่เป็นเกียร์ออโต้ ถ้าไม่มี Paddle Shift นะครับ ก็แนะนำให้ปรับเกียร์มาเป็นบวกลบที่ตำแหน่งคันเกียร์ครับ แล้วก็ล็อกเกียร์ไว้ให้ใช้เกียร์ต่ำประมาณเกียร์หนึ่งเกียร์สองครับ แล้วแต่ความเร็ว ถ้าคันไหนมี Paddle Shift นะครับ ติดตั้งเราสามารถ change เกียร์นะครับ ที่ Paddle Shift เอาตามความเหมาะสมนะครับ ของความชัน โดยที่สำคัญคือพยายามนะครับ เลี้ยงรอบให้เครื่องยนต์นะครับ มีรอบอยู่ประมาณ สองพัน สองพัน รอบนะครับ เพื่อเพื่อผลลัพธ์นะครับ ในเรื่องของอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะ ถ้ารอบเราต่ำเกินหรือเราใช้เกียร์สูงเกินเนี่ย ตัวความร้อนที่สะสมในเครื่องยนต์นะมันจะสูง เราใช้เกียร์ต่ำๆแล้วให้รอบสูงนิดนึงครับ เพื่อให้เครื่องยนต์ช่วยระบายความร้อน อันนี้เดี๋ยวมาดู มันเป็นช่วงที่น่าจะชันที่สุดของเส้นทางช่วงศรีนครินทร์ตรงนี้ครับ ปลายทางไปที่เหนือเขื่อนศรีนครินทร์ จริงๆทางมันทำความเร็วได้แหละครับ แต่ว่าคันหน้าเนี่ยเป็นรถทัวร์เขาขึ้นช้าครับ เราก็เลยต้องช้าตามไปด้วย มาชมเส้นทาง ทางก็ไม่ได้โหดนะครับ ไปได้แหละ แต่ว่าเนี่ยครับ หน้าสุดนู่นเลยครับ เป็นรถทัวร์ วันนี้มาพักผ่อนฮะเดี๋ยวมาดูอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นตอนนี้ดีกว่าครับ ที่ตัว smart gauge ตัวนี้ มาลงมาดูเลย ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมใช้เกียร์สองขึ้นนี่นะครับ รอบเครื่องเนี่ยประมาณ พันสองร้อย ถึง พันห้าร้อย เองครับ ที่ที่ไมล์วัดรอบตัวนี้ อุณหภูมิมันจะขึ้นประมาณ แปดสิบสี่ นะครับ แต่ถ้าผมลดลงมาเกียร์หนึ่งแล้วให้รอบสูงขึ้นอีกเป็น สองพัน เดี๋ยวไปลองดูที่อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับ จะเห็นว่ามันจะลดลงทันทีเลยครับ ถ้าเราเรียกรอบให้เครื่องยนต์ทำงานรอบสูงขึ้น ในจังหวะขึ้นเขา อันนี้ก็เป็นทริคสำหรับการที่เราจะช่วยให้มันระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ใช้ร่วมกับระบบนำทางครับ ตัวนี้เป็นของมิตซู เราก็จะเห็นเส้นทางล่วงหน้าครับ ขับไปสนุกสนุกครับ ขับรถให้สนุกและปลอดภัย จัดไปครับ
ลื่นนะเนี่ย
ลื่นนิดนึง ชื้นชื้นชุ่มชุ่มช่ำช่ำ ถนนหายไปจากแผนที่ละ
ไปละเหมือนกัน
อืม
Google ก็ไม่มี
อืมอืม
ถ้าไม่มีป้ายนะ
มาไม่ถึงแน่นอน
ไม่ถึง